สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ซันเราทุกท่านนะครับ อันนี้สาวแหล่
เอาสิ
สาวแหล่ชายร่างดำ <laughs> สาวแหล่คือสิเป็นชายร่างดำเกาะ
ก็งงอยู่ว่า เอ้า หัวหน้า คือได้ให้ข้อยไปเป็นอั่น ชายร่างดำ เอามึงดำเนาะพะนะ
อืมกับมึงดำเนาะวัดดี
อืม มึงดำเนาะซั้นก็เลยได้เป็น
นี่แหละคือคำตอบที่ถูกต้อง
เพราะว่าผู้อื่นขาวเบิดเดะ แม่นบ่ซั้น ผู้อื่นขาวเบิดเดะ
อืม
มีแต่ฉันดำผู้เดียว
โอ้มันเป็นจั่งซั้นเนาะ สิพาเบิ่งพี่น้องสิพาเบิ่งจะพามาดูเขาตั้งเวทีนะครับทุกคน ก็บ่ได้เบิ่งแบบเป็นกิจจลักษณะดอกก็เบิ่งแบบว่า นี่ อาจารย์คอนวอยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังตั้งเวที แล้วก็ แดนเซอร์เพิ่นก็กำลังลงลังกันเนาะพี่น้องแดนเซอร์กำลังลงลังทีมขนกำลัง จัดเตรียมขน อยู่ผู้วง
แปดหัวพอดีเนาะ สวัสดีค่ะใส่ฟิลเตอร์ไหมน่ะ
โอ้ไม่ใส่ก็รอดอยู่ย่า
โอ้ยวันนี้ก็เท่าแล้วเนาะ
รอดอยู่สวยอยู่ย่า โอเคอยู่
วันนี้มาพบกับทีมงาน costume นะจ๊ะ
อันนี้มาดูทีมงาน costume
ผู้อยู่เบื้องหลังความสวยงาม
ใช่ ทั้งเต้นทั้งเฮ็ด costume เนาะเก๋คัก ครับขน แล้วใช้เยอะไหมนี่ย่า ต่อหัวนี่เราใช้กี่หัวขน
ก็ซองฝนจะมี สิบสิบสิบสอง สิบสองเส้นต่อหัว
อ๋อ สิบสองเส้นต่อหัวบ่
ปีนี้เราอัดอลังการงานสร้าง
ก็เราใช้ถังน้ำแข็งพี่น้อง อันนี้ถังน้ำแข็งนี่คือสั่งทำบ่
ไม่ได้สั่งนะซื้อมาค่ะแต่เราเอามา adapt เอา
เขามีขายแบบนี้บ่ บอกเขามีขายแบบนี้บ่
มีค่ะ
ซื้ออยู่ไหนเนี่ย
ต้องถามคุณตั๊กคุณตั๊กเป็นมาหา
อันนี้โข
คุณตั๊กดูถังน้ำแข็งด้วย
เพิ่นเฮ็ดแบบบ่ปากบ่เว้าเลยเนาะ เพื่อเราท่านตื่นเนาะเบิ่งนี่ แล้วทั้งย่างทั้งหลับ อ๋อ อันนี้ก็
เป็นลมหรอผมว่าจะเป็นลมแล้ว
พอแล้วสิเป็นลมแล้วแล้วเมื่อยเหรอ
ผมกำลังก่อน
เดี๋ยว อาจารย์คอนวอย อาจารย์คอนวอย อาจารย์คอนวอยมีแต่เด็กน้อยพี่น้องมีแต่เด็กน้อยมีแต่แบบว่าอ้อๆเลย ช่างไฟ กำลังเฮ็ดเวทีพี่น้องกำลังทำแบบขมักเขม้นเลยนะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศหน้างานนะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศหน้างานเนาะครับเนาะเบิ่งขนาดขนาดว่าเวทียังตั้งไม่เสร็จนะครับเบิ่งเพิ่นมาปูสาดไว้ท่าแล้ว เพราะมันปูสาดไว้ท่าเดี๋ยวเพิ่นมาปูสาดไว้ก่อน ก็โอเคก็เก๋ดีพี่น้อง เบิ่งติล่ะสาดเต็มเบิดแล้วเด้นี่ แต่ก็ยังไม่อันนี้เท่าไหร่ เพราะ พู้น สาดเต็มแล้วแต่ว่าเวทีก็บ่ทันได้แล้วอยู่ เพิ่นมารอปูสาดตั้งแต่หมอลำบ่ทันได้มาพู้นเดะพี่น้อง เพิ่นมารอปูสาดไว้ นี่เรามาดู ช่างไฟของเรานะ น่ารักจังเลยอ่ะ ก็สิฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็พากันมารอเนาะ ก็พากันมานั่งรอ มีพี่ก้าวนะ ก้าวแม่อ่อนแม่อ่อนเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังบุเกี่ยวกับสายไฟสายหยังนี่ล่ะพี่น้อง อืม นี่ร้านน้ำนะครับ ร้านน้ำของเราเองครับทุกคน นี่แล้วมีคนมาขายด้วยแหละ
โอ๊ย มาถ่ายเอาหยัง
อันนี้คือคนพลขับของเรานะครับ อันนี้คือพลขับ
ใส่คุ้มแรง
แล้วก็ ใช้แบบคุ้มเลยขายน้ำด้วย
คุ้มเกิน คุ้มเกิน เกินคุ้ม
ตั้งแต่เพิ่นมาขับรถให้จ่ายเพิ่นหว่างมื้อหนึ่งนี่ล่ะก่อน
เฮ็ดบาปลาว
เฮ็ดบาปเลา
หน้ากูลาบ่เหลืออยู่สองนิ้ว
เหลืออยู่สองนิ้วพ้นจากคนหน้าใหญ่เหลือสองนิ้ว
อันบอกเรานะว่าอันนี้มาขับรถเด้อว่าซั้นนั่นจั่งซี้นู่นนี่นั่น
วางใด
อันมาฮอดว่าแม่นแต่ขับรถแล้ว จักขายหยังจักนั่นนะหิ้วสู้กันเขาหมอลำอยู่นี่ก็เกือบบ่แจ้งแต่ละมื้อโอ้
อิหยังวะ
คือว่าล่ะพี่น้อง อดเอา
เออ
อย่าปากสร้างมัน
มันได้ลงเรือมาแล้วติ
<laughs> มาเด้อมื้อแลง บ้านกงพานงานฉลองถือเหล้าที่หนึ่งกับบุญกฐิน งวดหน้าคือสิเป็นผู้ข้าล่ะ งวดนี้เพิ่นไปก่อน โชคดีขอบคุณ หวัดดีค่ะ